สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 ใครยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครได้ไปแล้วก็ดีใจด้วย ในการแจก Wallet ก็แจกทุกวันนะคะ ลงคลิปทุกวัน 24 นาฬิกา ขออภัย ชอบติดคำว่า 24 อยู่เรื่อยเลย 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม อินโทรช่องก็มีบอกไปแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องถามว่าพี่แจกกี่โมงนะ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ ส่วนการแจกของเราก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม คือ หลายคนก็ยังถามเนาะว่าไม่เห็นมีลิงก์เลยนู่นนี่นั่นบลาบลาก็ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงก็ ใคร จะบอกยังไง เดี๋ยวนะ การที่คุณดูคลิปเขา มันไม่ใช่ว่ามันคนที่ได้ประโยชน์คือเจ้าของคลิปนะ เราคนดูเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคลิปแจก wallet เอง คลิปสอนการหาเงินออนไลน์ต่างๆเอง ถ้าเรายิ่งดูมากเท่าไหร่ เรายิ่งจะเข้าใจในระบบการหาเงินออนไลน์มากขึ้น อนาคตต่อไปเราอาจจะได้ทำช่องเอง หรือว่าเวลาเราไปโพสต์ตามโซเชียลต่างๆ แล้วมีคำถามมา เราจะได้ตอบเขาถูกนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะ การดูคลิปมันไม่ได้แบบไร้สาระอะไรขนาดนั้น ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้นะคะก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาได้ก็คือ 22 นาฬิกา 7 นาที 22 นาฬิกา 7 นาที ใครดูจบแล้วก็พอถึงเวลาก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนการรับใครยังรับไม่เป็นท้ายคลิปนะคะ มีลงวิธีการรับให้ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องถามว่ารับยังไงนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วนั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน